อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
น้ำผึ้งเทพภักดี น้ำผึ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า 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 หรือ ศูนย์ สอง แปด แปด สี่ หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด
สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันนภวรรณเกียรติเกษมสุขค่ะ จังหวัดสมุทรปราการออกตรวจเรือประมงในพื้นที่แก้ปัญหาการค้ามนุษย์ในกิจการประมง คณะทำงานบูรณาการความร่วมมือในการตรวจสอบสภาพการจ้าง สภาพการทำงาน และการค้ามนุษย์ในด้านแรงงาน ในกิจการประมงทะเล และกิจการที่เกี่ยวเนื่อง ออกตรวจเรือประมงทะเลในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ หก สาขาสมุทรปราการ สำนักงานประมงจังหวัด เจ้าหน้าที่ตำรวจ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องร่วมกันปฏิบัติงาน โดยการออกตรวจในครั้งนี้ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ในด้านแรงงาน ในกิจการประมงทะเล และกิจการที่เกี่ยวเนื่อง ตามนโยบายของรัฐบาล และคณะรักษาความสงบแห่งชาติ จากสถานการณ์การค้ามนุษย์ในประเทศไทย โดยเฉพาะประเด็นการค้ามนุษย์ในเรือประมงทะเล ซึ่งส่งผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทย ทำให้ผู้ประกอบการถูกกีดกันทางด้านการค้า การลงทุนจากต่างประเทศ รัฐบาลขาดรายได้จากการเก็บภาษี การตรวจสอบเรือประมงในครั้งนี้ เพื่อเป็นการดำเนินการแก้ไขปัญหาด้านการค้ามนุษย์ ด้านแรงงาน ในกิจการประมงทะเล และกิจการที่เกี่ยวเนื่อง เกิดผลประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม นายจ้างปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย และลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์ตามที่กฎหมายกำหนด รวมทั้งแก้ไขปัญหาการบังคับใช้แรงงาน และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานให้ลดลง สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศไทย ค่ะและสำหรับข่าวนี้นะคะ สามเณรเอกชัยเมรีจะมีข้อคิดอย่างไรไปรับฟังจากสามเณรกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน การเหลื่อมล้ำสิทธิมนุษยชน ถือว่าเป็นสิ่งที่สังคมโลกและสังคมธรรมไม่ปรารถนาให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการเหลื่อมล้ำสิทธิมนุษยชนนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะมีให้เกิดขึ้นในสังคม และเป็นสิ่งที่ควรต่อต้านเจริญธรรม
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสามเณรเอกชัยเมรีนะคะ ที่มีข้อคิดดีๆมาให้ค่ะ และทันข่าวทันธรรมได้หมดเวลาลงแล้วกลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ สนใจติดต่อโฆษณากับทาง ดับเบิลยู บี ที วี ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่